ทางออกแล้ว จบเกมแล้ว
เออ
อันนี้คือทางออกเหรอ
เออฉันจะบอกว่า
มีป้ายอะไรเขียนด้วยดูดิ
อย่าลืมเข้าบ้านก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะคะ
Design and turn the light off before
ว่าแล้ว คุ้นเนี่ยไอเกมเนี่ย
the ten
ไอเนี่ย
อันนี้อันนี้
p m
โลก
คุ้นอยู่น่าจะไปสุดเมื่อไหร่เนี่ย
ก็นี่ไงเราก็จะมาอยู่อาศัยกันที่นี่แทน เราไม่จำเป็นต้องกลับโลกจริงหรอกมีน้ำแอลมอนด์ในแทงให้กินแบบไม่จำกัดเรามีแค่น้ำแอลมอนด์เราก็อยู่ได้แล้ว
เราอยู่
ไอ้ด่านนี้มันสิ้นสุดยังไงนะเพื่อน
ไม่รู้กูไม่รู้อะไรหลังจากนี้แล้วกูรู้แค่นั้นแหละจริงๆกูรู้แค่ว่าตกพระพระอาทิตย์ตกดินต้องรีบเข้าบ้านไม่งั้นตายอ่ะรู้แค่นั้นแหละ
บ้าละ
น้ำไปแล้วเหรอ
กูเจอ
เออ
รถมีเสียงกูสตาร์ทรถแล้วอะ
กลับไปแล้ว
มันขับไปให้กูเอง
กูกูนั่งหน้ารถ
เพื่อน
เอ้ยรถ
มาแล้ว
<laughs> กูเห็นรถแล้ว
กูนั่งหน้ารถมาแล้ว รถรถมันจะพากูไปไหนช่วยบอกกูที
ไอ้ฟิวมันเหมือนมีปราสาทด้านหน้าเลยวะ
นั่นนะถ้าถ้าตามเนื้อเรื่องมันจะมีปราสาทอะไรสักอย่างนั่นแหละ
นั่นน่ะตรงนู้นน่ะ
เออใช่มันเป็นปราสาทของนายกเมืองนี้ แล้วมันบอกว่าวิธีที่เราจะออกจากที่นี่ได้ต้องเอาชนะมันให้ได้
กูกำลังนั่งรถไปอยู่เพื่อน กูเป็นรถโดยสารนะ <laughs> กูรถคนขนส่ง
นั่นดิ
กูกำลังเข้าบ้านหาของกิน
มืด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 มื
แล้วกูอยู่ข้างนอก
ด เข้าบ้าน เข้าบ้า
เข้าบ้านอะไรกูอยู่ในรถเพื่อน
น
กูอยู่ในบ้านแต่สติกูบินแล้วเพื่อน
กูหาทางเข้าบ้านไม่เจอเจอกันบ๊ายบาย monster กำลังอาละวาดอยู่ข้างนอก
เรียบร้อยนายยิ้มมาแดกกูแล้วเพื่อน
อืม
เรียบร้อยบ๊ายบาย
ทำไมเจฟโดนกินอ่ะเจฟก็อยู่ในบ้านไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่สติกูหลุดไปแล้ว
อ๋อติหลุดฉันก็เพิ่งลดลงไปครึ่งหนึ่งเมื่อกี้
เช้าแล้วปะ
มาแล้ว
เช้าแล้ว ไอ้ฟิวเห็นปราสาทไหมด้านหน้ามึงอะ
เห็นเห็น
ไหนวะภาษาของพวกมึงนะกูเห็นแต่บ้าน
มันมีมันมีปราสาทอยู่
ด้านหน้าฝั่งนู้นน่ะข้างหลังมึงอะนั่นอะเห็นไหมไกลๆอะ
เออ
โอ้
อืมยิ้มมาแดกกูแล้วมึงเจอกัน
ปราสาทลอยได้
หรือเราต้องนั่งรถไปปราสาทนะ
ไม่เคยเห็นเหมือนกันเพื่อน
เจฟเจอ
ไม่เคยเห็นเหมือนกันเพื่อน
เจฟยังไม่เคยเจอใช่ไหม อืม
กูอ๋อเรียบร้อยเจอกัน
เอือตัวแตก เนี่ยถ้าสมมติมึงติดอยู่ใน backroom แล้ว
ขึ้นคันนี้ใช่ไหม
ให้คันนี้แล้วกันเอ้ยนี่ไงอัลมอนด์ที่พื้น
มัน อ๋อขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
รอด้วยรอด้วย
โดดขึ้นมา
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเอ้ยกูโดนผลักออกช่วยกูด้วย
ฟิลขึ้นอีกคันมา
โอเคกูเจออัลมอนด์อีกขวดนึงกูหยิบไปเผื่อให้นะ
ดีเป็นดีมึงอาจจะต้องเก็บไปกินคนเดียว
รถจอดรอ
ไว้มากน่าจะมีคันด้านหน้าปะใช่มีคันด้านหน้า
คันนู้น
โอเคมึงไปแล้วมึงขึ้นเลยก็ได้เดี๋ยวกูไปรถเมล์
ขวา ขวาโอ้
ไปทันแล้วเพื่อน
เข้าบ้านก่อนไหม
เพื่อน
เข้าบ้านเข้าบ้าน
บ้าน
ไอ้เหี้ยตัวอะไรไม่รู้เข้ามาในบ้านกูน่ากลัวชิบหายใช่น่ากลัวมากตาแดงๆมันยืนแช่อยู่หน้าบ้านกูเลยตัวอะไรไม่รู้น่ากลัวมากเช้ายังวะเช้าแล้ว
เช้าแล้ว
ป่ะ
อ่ะ
กูจะไม่รอดแล้วสติกูก็จะเลือนลาง
ขึ้นมาเร็ว
ใช่กูก็จะไม่ไหวแล้ว
เร็วหยิบหยิบแล้วกินแล้วเข้าอยู่นี่ตรงนี้เออไม่นะ
น้ำอยู่ไหน เออ
ไม่
ไม่ทันไอ้เหี้ยพูดถึงหน้ากระป๋องแล้วแต่กูเตะก่อน
เออโอ้ว่ะ
ก็นั่นแหละหน้ามือนั่นแหละฟิล
อ่ะเราเจ็บอ่ะ
ลืมไอ้ฟิวไอ้เหี้ยมึงต้องนั่งรถไปคนเดียวแล้วไอ้เหี้ย
โอเคฉันจะไปคนเดียวเองเจอกัน
ตึงตึงตึง
ถึงยัง
แล้วจะขึ้นไปยังไงแล้วนั่น
ไม่รู้เหมือนกัน
มืดแล้วมึง อ่ะใต้เตียงได้ด้วยเหรอ
ได้ได้ได้
บ้านอะไรเตียงอยู่ข้างล่างวะแล้วห้องข้างบนไว้ทำอะไร
ไม่รู้เหมือนกันเตียงอีกกันหนึ่งเปล่าเตียงสองชั้นมีรถอีกไหมอ่ะ
คือเธอมานั่งรถไปแล้วมันจะขึ้นไปบนนั้นยังไง
นั่นน่ะสิถ้าไม่ได้ขึ้นรถ
ได้แต่แงนมองฟ้า
นั่นป้ามันมีเชือกเหรอ
เหรอเออ ขึ้นปราสาทมาแล้วอ่ะ
Definitely
ใช่
A nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.